I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning, there ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night, got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here on screen, okay, this a dream, and I pray as a team. One day, it'll be me. If I want it, then I get it. Head down, don't regret it. Push myself to the limit. If I play it, then I win it. I'm just saying, I'm just living for today, for a minute. I don't stay, I just visit, have no shame, I admit it. You can find me to see if I
ได้ เมกา
สวัสดีที่ได้พบคุณผมซันสุกินะครับ คลิปนี้เราจะมาเล่นเป็นเรียวมะป่านะครับ
เพิ่งจะเต็ม
เนื่องจากว่าเราไปเล่น Free Fire มาหนึ่งอาทิตย์เต็มๆ แต่ครั้งนี้โชคดีเกมแรกผมก็ได้ mega kill เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงกันบ้าง กับการฟาร์มต้นเกมผมจะเปลี่ยนเซตไอเทมสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเกมนี้มี mage ถึงสามตัวนะครับ ฝั่งตรงข้ามเนี่ย วันนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นชิ้นสองนะครับ อ่าตอนแรกเนี่ยผมจะเปลี่ยนเป็นชิ้นแรกนะครับ แต่ผมกลัวว่าจะไม่มี damage นะครับ ผมก็เลยจำเป็นที่ต้องเปลี่ยนเป็นลอกินุสก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ work เอา
ค่าสแกนนิ้วด้วย
เดี๋ยว damage จะขาดเอานะครับ ถ้าเปลี่ยนชิ้นนี้เป็นอันนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมเอาชิ้นเล็กก่อนเลยนะครับ เรียวมาเป็นฮีโร่ที่ต้นเกมแรงนะครับ สู้กับเพนได้ถือว่า chill เลยนะครับ ส่วนเพนก็อยู่ที่เชิงเหมือนกันนะครับ ถ้าเขาไม่ได้เขารอ skill ผมยังไม่เสร็จ ถ้าผมยังไม่ได้ skill อ่ะเขาชุดหนึ่งผมชุดหนึ่งต่างคนต่างแรงนะครับ แต่โชคดีผมมีโดดเลือดนะครับ แต่เขาก็มีโดดหนีเออโดดหนีเหมือนกัน จบบนโอเคสวยโอเคเคลียร์ creep ไปเลย ครั้งนี้เราเคลียร์ creep ช้านะครับ ไปแท็กกลางไม่ทันแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า mage ลิเลียนาที่ต้องการเลเวลสี่นะครับ จะได้ไป gank ผมตรงที่เอมังกรนะครับ mage ลิเลียนาถือว่ากวนมากเลยนะครับ
กูต้องออกจากเว็บในเมืองเลย
โอเคตีไป เดี๋ยวผมจะพยายามจะฟาร์มให้จบก่อนเวลานะครับเพราะว่าไม่งั้นนี่ไปไม่ทัน
damage มันจะได้แบบ
วิ่งก่อนวิ่งก่อน เราจะพยายามไม่โดนไอ้ลูกนี้นะครับ เพื่อให้เขาจะไม่รู้ว่าเราจบไหน เพราะเราไม่ได้โผล่ไปที่ตรงกลางนะครับ เขาไม่เห็น buff เรา ถ้าเราตี buff ฟ้าเราก็จะได้ buff ฟ้าเขาต้องรู้ว่าจบล่างแน่ โอเค สวยเข้ามา mage ไม่เยอะๆสวยเลยนะครับ เออ ตีไปเลย ตีไปเลย แทงไปที่หน้าโป๊กได้สองตัวนะครับ ส่วน
เก่งจ้า
เฮเตเดี๋ยวเราได้บ้านได้เลยนะครับ อย่างเช่นประมาณนี้ skill หนึ่งให้ได้สองครั้ง พยายามให้ได้สองครั้งนะครับ โอเค สวยเขา skill สองไปแล้วด้วยนะครับ ถือว่าโดน skill แบบง่ายๆเลย โอเคผมจะรอดไหมนะเคเพนมานะครับผมรอดแน่นอนเพราะมี skill หนึ่งมานะครับ
เป็นเจ็บ
เพนจะไปไหน มาสิรับรองตายแน่เคสวยตายอย่างที่ว่า เพนตายนะครับเดี๋ยวเราไปเอา มังกรกันเลยดีกว่า ไม่ทันแฮะแต่ยังไงก็ก็ก็ได้อยู่ดี โอเค เดี๋ยวผมจะ warp กลับเลยนะครับ เพราะเราแบบเลื่อนน้อยแล้ว warp ตรงนี้เลยนะครับเพราะว่าถ้าเดินไปที่ป้อมยังไงมันก็ไม่ต่างกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็ไม่มาหาเราอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นลองกินุสก่อนนะครับเพราะว่า
บอกไปว่า
อะไรนะเดี๋ยว damage ต้นเกมเราจะไม่มีเราจะมีกันเดี๋ยวเราไม่มี
บอกว่า
damage นะครับ
เห็นมันบอกว่า
ที่ผมออก damage ก็คือเรามีตัวแท้งอยู่แล้วนะครับเพราะยังไงมีหน้าก็แท้งได้นานอยู่แล้วนะครับ
บอกว่า
ผมก็เลยไปเอา damage มาให้ เคตีไปเลย
ไอ้ยบอกว่า
เดี๋ยวผมจะออกเป็นทางด้านของดาบฟาร์มกันเลยนะครับ
บอกว่าเพื่อนมาบอกจะไปอาบน้ำ
ใครจะออกเป็นลองกินุสก่อนก็ได้นะครับไม่เสียหายเหมือนกันมันก็แรงเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าออกดาบฟาร์มมันก็จะดีตรงที่ skill ตีขี้ป่าอะไรพวกนี้มันจะดีนะครับ และดาบฟาร์มมันก็ได้อะไรนะเจาะเกราะด้วยนะครับถือว่าคุ้มเลย เดี๋ยวผมรอดักนะครับ teamfight เลยไหมครับจังหวะนี้ โอเคโจมตีผมเรียก fight เลยนะครับส่วนโอเคหัวใจไปแล้วใช่ไหมแม่สาวน้อยเอ้ย stun เยอะจังล่ะเอ้ย
มันตอบว่า
ไปอุ้ยเพื่อนเข้า เพื่อนเสียใจด้วยเมื่อกี้ผมไม่คิดว่าจะเข้าโอเคสวยอย่างน้อยเราได้ support เข้ามาก็ดีเหมือนกันแต่ไม่คุ้มนะครับแต่ก็ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย เอ้ยอย่างนี้ได้เพนด้วยแน่นอนนะครับเพราะเพนเขาตี โอเค ตายแน่นอนเขา skill หนึ่งอะเดี๋ยวผมต้องรีบไปละ skill หนึ่งเคตี passive สวยนะครับ ส่วนไอ้ยีน่า ยีน่าผมไม่น่าตายนะ
ประมาณ
โอเคสวยดูดเลือดกลับเอ้ย ถ้าสมมติว่า วีล่าไม่มานะครับผมก็เก็บ อะไรนะยีน่าไม่ได้เหมือนกันนะครับแต่ผมก็รอดนะครับเพราะยีน่าเขา skill หมดแล้วเหมือนกัน แต่ถ้าจะขนาดนั้นถ้ารอดก็เวอร์ไป <laughs> โอเคตรงนี้วีล่าเอ้ยพนมเอ้ยไม่ติดอีก สวยแล้วเอาเพนมาอีกเฮ้ยเกินไปพนม อันนี้ก็เข้าลึกไปนะครับเพนเขาจะเป็นตั้งนานแล้วเหมือนกันถ้าจะขนาดนี้ ผมก็เลยพิมพ์ว่าพนมใจเย็นอันนี้จะจะมาเอาในป้อมไม่ได้ ไอ้ไปไปไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันใหม่เลยดีกว่าเกิดมาแล้ว เกิดมาโคตรเร็ว เคสกอร์ตอนนี้อยู่ที่แปดต่อสี่นะครับถือว่าขึ้นขึ้นต่อครึ่งเลยเหมือนกัน โอเคเดี๋ยวเราไปดักเลยนะครับ หวังว่าเขาคงจะโอ้ย สวยเลย เขาไม่เห็นเรานะครับเพราะเรามาดักพุ่มตั้งนานแล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปเติมเลนล่างเลยนะครับ เพราะว่า damage เป็นอะไรที่แรงมาก ส่วนป้อมก็จะแตกแล้วครับผมตีทีนึงป้อมแตกสวยอย่างที่คิดไว้เลย ส่วนฮายเตะอุ้ยเขา ulti เอ้ย skill หนีก่อนนะครับ เดี๋ยวรอดีกว่าเอ้ยดักดักดักเขานึกว่าเรากลับแล้วเคสวยอย่างที่คิดไว้เลย เพนมาอีกสวยแข็งก่อนเร็วเมื่อกี้น่าจะกดแข็งตั้งแต่จังหวะแรกนะครับไม่งั้นเราคงไม่ตายแต่ ตายก็ได้นะมีวีล่าไม่ flicker ใส่ด้วย โอเคเรารอดละ สกอร์ผมถือว่าดีนะครับ สกอร์ดีไม่ดีไม่สำคัญที่สำคัญคือตังต้องนำ เร็วมาเป็นเรื่องต้นเกมโคตรแรงบอกเลยโอเค ได้ Dark Slayer เออมังกร ฟลอเรนติโนไปบน อืม โอเคเดี๋ยวผมซื้อกันเวทชิ้นเล็กก่อนเลยนะครับ บอกว่ากันได้ไหมมันกันได้นะครับดีกว่าไม่มี แต่พอโดนเต็มๆชุดหนึ่งเข้าก็ตายเหมือนกันนะ แต่เลือดจะไม่แบบหายเลยนะมันจะเหลือแบบนิดนึงให้เราเล่นอยู่ มันจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับเพราะเรามีกันเวท ถ้าเราของนามมันก็ซื้อชิ้นชิ้นเล็กก็พอนะครับแต่ถ้าเราของตามเราต้องซื้อชิ้นใหญ่เพราะแบบ damage เขาเยอะนะครับ เฮตีได้ mage มันมา เย้ยมี skill หนึ่งวิ่งหนีไปอ่ะ
เป็นไงนึกว่าแม่งปิดอยู่ดี
โอเคเดี๋ยวเราไป เฮ้ยเราตีมัง Dark Slayer ไม่ได้แฮะเคเพนอย่างนี้สวยเลยไม่ได้ครับเขา skill ไปละ คือผมคาดเดาอยู่แล้วนะครับว่าเพนต้องมาตี creep แล้วก็มาจริงด้วยแต่ก็ไม่ได้อยู่ดี เคสวยอันนี้มัน มาตีจริงด้วยแฮะ นายนี่โดนอ่านทางง่ายจังล่ะเพนเอ้ย นายควรจะกลับได้แล้ว ชิบหายแล้ว โอเค อันนี้จะเราจะตายไหมเนี่ยสวยละ รอดเราต้องรอดว่าอะไรไง เชิงดีเชิงดี เราต้องรู้จังหวะไอ้ตรงนั้นน่ะถ้าใครที่แบบไม่ค่อยได้ทำอ่ะมันจะพลาดบ่อยนะอ่ะจริง ไอ้ตรงคือมังกรน่ะมันจะพลาดบ่อยนะ มันก็ไม่ใช่ว่าจะทำง่ายนะ บอกว่าง่ายก็ง่ายแหละแต่แบบมันก็พลาด มันก็พลาดได้แบบไม่น่าพลาดอ่ะทุกคนจะบอกว่าเอ้ยมันไม่น่าพลาดตรงนี้เลย มันง่ายๆนะแต่ก็ทำพลาดเหมือนกัน โอเค เลือดเรามานะครับเรือมาเขามีดูเลือดตรงอันติ โอเคเดี๋ยวเราดูเลือดคลิปตัวนี้ด้วยดีกว่าอ๋อเขาจะมาตีนะ โอเคสวยเพน เอ้ยเขา skill ไปก่อนเมื่อกี้ผมรีบไปหน่อยก่อน ulti ก่อนเลยน่าจะแทงไปก่อนเนาะจะได้แรงกว่าเพน ulti จำเป็นต้อง ulti แล้วหรอไม่งั้นตายทับป้อมแน่โอเคสวยที่คิดไว้เลย ที่เราจะโซนไว้นะครับ ไฮเตะเขาไม่กล้ามาแล้วเพราะ skill เราแรงไฮเตะเขาก็รับ damage ไม่ไหว สวยแล้วเรียน่าเราไปแล้ว
แม่งการเงินแม่งเยอะ
ต้องได้สักตัวแล้วจังหวะนี้
เยอะสุดทีมเลย
เอ้า ผมชอบอะไรนะ skill ulti ก่อนไม่ใช่ skill สอง
แม่ง
รีบไปไหน เออไป หาสี่ skill สองก่อน ไกลเกิน จังหวะนี้จะได้ไหมเนาะ <coughs> ไอ้ พ่อหนุ่มเพน เร็ว หายแล้ว เคสปตีนี่ดีกว่า skill หนึ่งนะผมจะใช้แบบจังหวะที่แบบเราสู้ได้แน่นอนนะครับเราจะแบบไม่หนีเลยแบบสู้ตายอะไรเงี้ย ไอ้ทีก่อนนี้ก่อนนี้ก่อนเยอะเกินเยอะเกินผมอยู่คนเดียวซะด้วย เดี๋ยวไปเอา buff ฟ้าก่อนนะครับ เรานี่ฟาร์ม buff ตรงข้ามเพลินเลยไม่ได้เอา buff ตัวเองเลย โอเค stack ตอนนี้ผมอยู่ที่ยี่สิบสี่ครับ ถือว่าเร็ว เอ้ยช้าดิเราไปฟาร์มเราไป fight เยอะไปหน่อยนะครับเราก็เลยแบบฟาร์มช้าไปนิดนึงแต่ก็ดีนะครับเพราะเราได้ป้อมมาด้วยคุ้มกว่าได้ stack creep ตั้งเยอะ สวยแล้วเพื่อนกำลังไปอ่ะ ในไม่ดูเราหรือเราฟาร์มอยู่เพนสวยตายแบบนี้ เออไปช่วยเรียกหน้าเราก่อน เอาชิบหาย หายแล้ว ulti ไปซับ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  skill หนึ่งไปทีมสองตัวสวยตีด้วย passive โคตรแรงฟอเรนติโนก็ลำแรง โอเคแทงอีกทีนึง ขอ mega ขอ mega ในป้อมก็เอาแล้วจังหวะนี้ในป้อมอย่าอย่าอย่า อีเมื่อกี้แทงไม่ขึ้นนะ โอเคจังหวะนี้แหละโอเคใจเย็นกดสวย
ได้
นี่แอคหน่อยแอคหน่อย
ได้
mega kill <laughs> ให้แต่เขายอมที่จะวัดเชิงว่าเราจะได้ mega ไหมอะไรเงี้ยอาทิตย์เขาหนีก็ได้นะเมื่อกี้เนี่ย ทันว่ะ เฮ้ยทันอยู่แล้วระดับ อันนี้สักอย่างตีเร็วตีเร็ว เพน ต้องได้แล้วโอเคสวยเราแทงสองคนได้นะเพนเขามาตีด้วยเราแทงสองเลย คมจ้าแต่เขาเคลียร์ creep ได้นะครับแต่โชคดีที่ creep มาใหม่ เอ้ยตีไป เอ้ยไม่ได้ฮะ ไอ้นี่ก็กลัวเหลือเกินเราจะไปตี creep ก็
ขอโทษนะดอก
คลิกโอ้ย creep เอ้ย ตี เข้าป้อมเร็ว โอเคสวยนะครับ ผมก็ยังจะมีความคิดที่จะฆ่าไฮยาเตะอยู่แต่ไม่ดีกว่ามันจบแล้ว โอเคส่วน เอ็ม วี พี เพราะผมแน่นอน เย่ mega kill อันดับที่หนึ่งเหรียญทอง fighter
ว่ามันเล่นอะไรนะเจ้าบ้า
ก็ตึง
มันยังไม่กลับมา
โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย เดี๋ยวเราไปดูสกอร์กันดีกว่าเราแป๊บเดี๋ยวไปดูสกอร์กันแป๊บหนึ่งเย่สกอร์สิบเอ็ด สามสิบถือว่าดีเลยนะเนี่ย เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนรายละเอียดของเรียวมะทั้งหมดเลยนะครับโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ